สายแรกสายของคุณป๊อป คุณป๊อปมาพร้อมกับเรื่องเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมา ขณะที่ต้องไปทำธุระที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อยู่ทางภาคใต้ และก็ได้พบเจอกับเรื่องราวสยองขวัญครับ มาพร้อมกับเรื่องของบุรุษพยาบาลสุดหล่อ มาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกกันเลยครับ สวัสดีครับคุณป๊อป อ้าว เดี๋ยวโทษที เออ เพลิน วีวียังไม่ทันส่งสัญญาณเข้ามาผมกดวางหูเอ้ยกดรับสายซะแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณป๊อป
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผมเมื่อกี้ขออภัยด้วย
ไม่เป็นไรครับ
เออ คุณป๊อปตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
อยู่จังหวัดภูเก็ตครับ
อยู่ที่จังหวัดภูเก็ต คุณป๊อปกับผมเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ไม่ครับพี่
ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรก
เออแล้วตอนนี้ที่ภูเก็ตอากาศเป็นยังไงบ้างคุณป๊อป
ใช่ครับ อากาศเอ่อตอนนี้ร้อนครับอากาศร้อนแต่ว่ามีฝนตกหลายวันแล้ว
หลายวันแล้วใช่ไหมเออยังดียังมีฝนมาคลายร้อนได้สักหน่อยหนึ่งนะคุณป๊อปนะ
ใช่ครับ
ปกติอยู่ที่นู่นนี่ฟังสดหรือว่าฟังแห้งครับเนี่ย
ครับ ฟังย้อนหลังตลอดเลยครับพี่
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังเนาะ เอ
ใช่ครับ
อไม่เป็นไรนะครับ จะฟังสดฟังย้อนหลังได้หมดเลยคุณป๊อป คุณป๊อปครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้
ครับ
เรื่องที่ไปเจอไปเจอมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ชื่อของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ครับ อ่า ครับได้ครับ
จังหวัดก็ไม่ต้องระบุนะ
ได้ครับ
โอเค ไปเจออะไรมาครับ เรื่องของบุรุษพยาบาลสุดหล่อคุณป๊อป
เอ่ออันนี้ต้องต้องบอกก่อนว่าเรื่องเรื่องนี้มันเป็นเรื่องย้อนไปหกปีนะครับพี่ไม่ใช่ห้าปี
ประมาณหก ปีเนาะได้ครับ
นับผิดใช่ประมาณหกปี
ครับ
แต่ว่าก็จังหวัด <laughs> จังหวัดก็เป็นจังหวัดจังหวัดที่อยู่เนี่ยแหละครับ
จังหวัดที่แห่งหนึ่งทางภาคใต้ก็แล้วกัน
อ่าใช่ได้ได้ครับ
อืมอืม
<coughs> เรื่องก็ย้อนกลับไปเมื่อหกปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ผมเพิ่งมาอยู่อ่าภูเก็ตแล้วก็ตอนช่วงมาอยู่ใหม่ๆอะครับ
ครับ
เอ่อก็ทำงานกับอ่าที่บ้านนะครับที่บ้านเขาเปิดเป็นบริษัทเกี่ยวกับประกันภัยอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เราก็ทำงานอยู่กับพี่สาว
ครับ
ทำอยู่ประมาณเกือบเกือบเกือบหนึ่งปีนะครับก็ก็เกิดเรื่องเกิดเรื่องอ่านี้ขึ้นนะครับ
อืม ครับ
วันนั้นจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันวันเสาร์อะครับปกติบริษัทบริษัทของของพี่สาวผมเนี่ยเขาจะทำงานคือจันทร์ถึงวันเสาร์วันเสาร์จะทำครึ่งวันใช่ไหมครับ
อืม ครับ
วันที่วันเสาร์อะครับแกผมก็เลิกงานปกติคือบ่ายโมงแกก็โทรมาว่าเออลืมเอากรมธรรม์ไปให้ลูกค้า
อืม ครับ
ที่โรงพยาบาลแห่งนี้แหละ
อืม
ผมก็ได้เดี๋ยวขอเป็นวันอาทิตย์นะเอาเข้าไปให้ให้ลูกค้าแต่ผมก็โทรนัดลูกค้านะครับ
ครับ
จนวันอาทิตย์
อืม
เราก็ เป็นวันหยุดนะครับเราก็ทำนู่นทำนี่จนจนลืมลืมเวลาที่จะต้องเอาเอกสารไปให้ลูกค้าที่โรงพยาบาลนะพี่
ครับ อืม ๆ
ช่วงเย็นประมาณสักหกโมงอะครับพี่สาวก็โทรมาเอาเราก็พอสายแกเข้าปุ๊บเราก็นึกขึ้นได้อ้าวตายแล้ว
อืม
ก็เลย บอกโอเคครับพี่เดี๋ยวจะรีบเอาไปให้ลูกค้า
ครับ
เราก็โทรถามลูกค้าว่าเอออยู่ตึกไหนอะไรยังไงนะครับ
อืม ๆ
จน ไปถึงโรงพยาบาลนะครับที่มันเป็นเวลาประมาณเกือบเกือบทุ่มนึงแล้วครับ
ครับ ครับ
เราก็ ด้วยด้วยความที่ไอ้ตึกเนี่ยมันมันเพิ่งสร้างตึกที่ผมจะต้องไปมันเป็นตึกเด็กนะครับ
อืม ครับ
ตึกผู้ป่วยเด็กว่ามันเพิ่งสร้างผมก็ไปไม่ถูกเลย
อืม
เดินเข้าไปถาม พยาบาลตรงประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
ก็ถามว่า ไอ้ตึกตึกผู้ป่วยเด็กอะครับที่
อืม ๆ
เขาเพิ่งสร้างอยู่ตรงไหนพยาบาลเขาก็บอก
ครับ
ก็ชี้ทางว่า ตรงขึ้นไปทางหอลิฟต์
อืม ๆ
หอลิฟต์เนี่ยมันบอกหอลิฟต์มันจะเป็นแจ็คมันจะเป็นหอที่เขาสร้างมาเพื่อแบบเอาไว้ให้ลิฟต์มันเลื่อนขึ้นไปตามชั้นต่างๆครับเพราะว่าโรงพยาบาลนี้
ครับ
อาคารใหม่เนี่ยครับ
ครับ
เขาจะสร้างหลังโรงพยาบาลซึ่งเป็นเขาขึ้นไปอีก
อืม
อ่า ผมก็ คุยกับ พี่พยาบาลคนนั้นแต่ก็
ครับ
กำลังจะจะเดินไปทางเชื่อมนะครับพี่
อืม
แกก็บอกว่าเออน้องโทษนะ ไปตึกไปตึกนั้นเวลานี้
อา
ไปตึกนั้นเวลานี้ทำไมเหรออะไรเงี้ยผมก็เอะใจเอ๊ะ
ครับ
ทำไมเขาถามแบบนี้บอกอ๋อพอดีผมเอาเอกสาร
เออ
ไปให้ลูกค้าครับ
ครับ
เขาก็นิ่งไปสักพักนึง เขาก็บอกอ๋อค่ะ เดินตรงไปนะคะจะจะเจอจะเจอหอลิฟต์ให้กดไปชั้นสี่
อืม ครับ
ผมก็เดินไป ตามที่เขาบอกนะครับพี่
อืม
ไปอยู่ตรง หน้าทางเชื่อมที่จะเข้าตัวหอลิฟต์นะครับ
อา
ทางที่จะนึกภาพตามนะทางมันจะเป็นทางยาวประมาณ
ๆครับ
ร้อยสองร้อยเมตรอะครับพี่
อืม
ซึ่งไม่มีทางแยกเลี้ยวไปทางไหนเลยนะครับ
ครับ
ตอนที่ผมเดินไปหอลิฟต์ไปหอลิฟต์เนี่ย
อา
ผมไปเจอ ผู้ชายคนหนึ่งนะเป็นบุรุษพยาบาลนะครับพี่
ครับ ครับ
เขาเข็นรถ
อืม
ตรงมาทางผมอ่าผมก็
อืม
ด้วยความที่มันเป็นทางตรงนะครับแล้วมันก็จะเห็นคนคนเดียวใช่ไหมครับผมก็สับสบตากับเขาแหละ
ครับ อืม ๆ
ผมก็แปลกใจเอ๊ะ พี่พยาบุรุษพยาบาลคนนี้ทำไมเขาหล่อจังวะแบบหล่ออะ
อาอา ๆ หน้าตาดี
หน้าตาดีมันหน้าตาดี
เออ
คือตอนแรกผมมองเอานึกว่าเป็นหมอแต่ว่าใส่ชุดเป็น
ๆ ครับ
เป็นอ่าบุรุษพยาบาลนะพี่
อา
เออผมก็ ไม่ได้อะไรนะผมก็เดิน
ครับ
จังหวะที่เดินสวนนะเขาครับพี่
อืม
เขาก็หันมามองเราก็ยิ้มยิ้มยิ้มปกติ
ครับ
ก็เดิน ไปถึงหน้าประตูลิฟต์ใช่ไหมครับ
อา
ระหว่างที่จะกดลิฟต์รอลิฟต์อยู่อ่ะ
อา
ผมก็ยังมี ยังมีเรื่องเขาในหัวหันแบบกำลังหัน หันไปมองเขานะครับ
ครับ
ปรากฏว่าเขาไม่อยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
ระยะเวลาไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงสิบวิแจ็คจากจากที่เดินสวนเขาถึงหน้าลิฟต์อะครับ
ครับ เอ อ ๆๆ
ผมก็เฮ้ย
และทางทางเดินมันก็ไม่มีทางแยกไปไหนมาไหนด้วย
เดินเร็วจังอะ ใช่ครับ
เออ
ไม่มีไม่มีครับพี่คือมันเป็นทางตรงแล้วก็เป็นเหมือน
ครับ อืม
เหล็กกั้นนะครับ
ครับ
ผมก็เอ๊ะ ทำไมเดินเร็วจังตอนนั้นก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้สนใจเพราะว่า
ครับ
ลิฟต์มันเปิดประตูแล้วว่าขึ้นไปชั้นสี่
อืม
<coughs> ลิฟต์พาผม ไปหยุดอยู่
อา
หน้าอาคาร ผู้ป่วยเด็กนะครับ
ครับ
อ่าตอนที่เดินเข้าไปนะพี่คือ ตึกเนี้ยเป็นตึกใหม่นะแต่
อา
ตอนนั้นเวลาก็ประมาณหนึ่งทุ่มแล้ว
ครับ
ไฟด้านในอาคารนะพี่ชั้นล่างชั้นหนึ่งอ่ะคือปิดหมดเลยนะ
อืม ครับ
มืดหมดเลยแต่มียามผมก็เลยถามยามว่าเออพี่ครับ จะไปชั้นสี่ครับห้องนี้นี่ไปทางไหนเขาก็บอกทางให้
อืมๆ
ให้เดิน เขาไม่ให้ใช้ลิฟต์เขาให้เดินขึ้นบันได
ครับ
เออผมก็เออเดินขึ้นบันไดก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าตึกนั้นมันเงียบมากที่
อืม ครับ
เงียบแบบ ผมนึกว่าตึกที่เขาไม่ได้ใช้อะนะ
อา
จนไปถึงชั้นสี่ ก็ไปตามห้องที่ลูกค้าบอกครับ
ครับ
ไปเจอลูกค้าเราก็เอาเอกสารกรมธรรม์ไปให้ลูกค้า
อืม ๆ
คุยกับลูกค้าพักนึง ก็ถามพี่เขาว่า เออตอนที่เอาเอาเอาลูกเขามารักษาเนี่ยครับแบบมานอนห้องเนี่ยเออคือเหมือน
ครับ
สังเกตเห็นแบบว่ามีคนไข้อื่นบ้างไหมอะไรเงี้ย
อา ครับ
ก็บอกว่ามันก็กลางวันอ่ะมีนะแต่สงสัยพอตกเย็น
อา
แล้วก็คง พยาบาลอะไรก็คงเลิกเลิกเวรนะครับ
ครับ
ผมก็ไม่ได้ อะไรก็คุยเสร็จเรียบร้อยเสร็จ กำลังจะกลับ
อืม
ระหว่างที่อ่าผมกำลังเดินลงบันไดนะครับผมก็เห็นผมได้ยินเสียงรถเข็น
ครับ อา
รถรถรถเข็นเหล็กอะนะรถเข็นไอ้
อา
ผมก็มองไปตาม
ที่ใส่เครื่องไม้เครื่องมือมันจะดัง
อ่าใช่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 ครับ
อือๆๆๆ ครับ
ผมก็มองไปตามสิ เจออีกแล้วเจอพี่พยาบาลบุรุษพยาบาลคนเนี้ย
อา ครับ
ผมก็ว่าอืม ผมก็มองก็ขยายก็ยังคิดในหัวทำไม
อา
เออหน้าตาดีปกติอะไร
ครับ ๆ
แล้วก็ ผมก็เดินลงมาถึง
อืม
ชั้นสี่นะครับเพื่อไอ้ชั้นหนึ่งนะครับเพื่อจะไปรอลิฟต์นะครับ
ครับ ครับ
กดลิฟต์ลงมาพี่แจ็ค ระหว่างที่ลิฟต์มันลงมาชั้น
อืม
ชั้นหนึ่งนะครับ
ครับ
ผมได้ยินเสียงรถเข็นนะพี่
ครับ
รถรถเข็นนั้นเลยอยู่ในลิฟต์นะ
อืม อืม
ผมก็เอ๊ะ มันกำลังคิด คิดอยู่ว่ามันเป็นเสียงล้อรถเข็นหรือเสียงสลิงของลิฟต์
ครับ อืม
ไอ้ระหว่างที่เรากำลังคิดอยู่นะพี่ประตูลิฟต์มันก็เปิดออกใช่ไหม
ครับ
ผมเห็นบุรุษพยาบาลคนนี้กำลังเข็นรถเข็นเข้ามา
หน้าลิฟต์ คือมันเปลี่ยนชั้นแล้วนะ
เข้ามาทาง ใช่
เออ
มันอยู่ที่ชั้นหนึ่งผมก็ดูเฮ้ย
ๆครับ
ชั้นหนึ่ง
อืม
พี่เออแล้วมันเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นทางเชื่อมเลยใช่ไหมครับที่ผมเดินเข้ามา
ครับ ครับ
พี่คนนั้นอ่ะเดินเข็นรถเข็นเข้ามา
อา อา
ทางลิฟต์
อา
ผมก็ตกใจผมก็แปลกใจเอ๊ะ แล้วเมื่อกี้อ่ะชั้นสี่อ่ะ
ครับ
นั่นใครอ่ะ
อา
ผมก็กำลังสับสนว่า เฮ้ยพี่เขาจะลงมาทางบันไดเหรอจะเอารถเข็นลงมาได้ยังไงใช่ไหม
ครับ อืม มันไม่มีทางที่จะเร็วกว่าลิฟต์ได้อยู่แล้ว
ใช่มันไม่มีทางที่จะเร็วกว่าพี่
เออ ครับ
ผมก็กำลังระหว่างที่คิดอะผมก็เดินไปด้วยนะผมก็เดินที่ตรงไปหาเขาอะ
อืม ครับ
แล้วเราสวนกำลังจะสวนกันนะครับพี่
อืม
แต่เขาไม่ได้มองผมแล้วนะ
ครับ
คือเขาก็เข็น เดินตาเขาอะจ้องเขม็งมาทางลิฟต์อะ
อืม ครับ
คือไม่ได้มองผมเลยนะเดิน จังหวะที่กำลังสวนกันพี่แจ๊ค
เออ
เขาตะโกน
เออ
ใส่หูผมว่า สงสัยอะไรนักหนา
เออ ครับ
พี่แจ๊คว่าผมตกใจพี่ผมตกใจแล้วผมสะดุ้งอ่ะแล้วจังหวะนั้นผมก็เลยหันไปหาเขา
อืม ครับ ครับ
พอหันไปปุ๊บ เขาไปถึงหน้าลิฟต์แล้วครับ
โอ้ จังหวะนั้นใครตะโกนใส่ เอาจริง ๆ ไม่ใช่ผี แค่คนตะโกนใส่ก็ตกใจ
ใช่ผมตกใจใช่ครับแล้วผมก็หันหันหันมันเป็น
เออเออ เออ
จังหวะกระชั้นชิดนะแล้วผมก็รีบหันไป
ครับ
เขาไปอยู่หน้าลิฟต์ที่
เหมือนเขา warp ไปตรงหน้าลิฟต์เลยถูกไหม?
ประมาณนั้นพอพออยู่นั้นตอนนั้นอ่ะ
เออ ๆๆ ครับ
ผมผมรู้แล้วว่าผมเจออะไรแต่แบบ
อา
มันทั้งร้อนมันบอกบอกไม่ถูกนะ
ครับ
แล้วสิ่งที่ผมเห็นต่อไปนะพี่
อืม
เขาไม่ได้เข้าประตูลิฟต์นะคือเขาหายประมาณว่าเหมือนจางหายไปในลิฟต์อะ
ครับ อืม อืม
แล้วภาพแล้ว ผมก็ หน้าเหวอมากพี่แล้ว
ครับ
ผมภาพนี้ก็ตัดไป
อา
ภาพตัดคือผมเป็นลมนะ
ค เอาล เป็นลมตรง ตรงทางเดินนั่นเลยเหรอ?
ใช่
เออ
ใช่ครับพี่ตรงกลางทางเดินนั่นเลยแล้วก็ผม
ๆๆครับ
ผมมารู้สึกตัวอีกทีผมได้กลิ่นอ่าแอมโมเนียพี่
อืม ครับ
ใช่ผมได้กลิ่นแอมโมเนียแล้วผมก็ ลืมตาขึ้นมาผมเจอนางพยาบาลคนนึง
อา ครับ
เขาก็ถามว่า
อา
น้องเป็นเป็นอะไรบ้างเออทำไมทำไมอยู่ไปเป็นลมตรงนั้น
อา ครับ
ผมก็ยังงงๆนะพี่กับกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะผมก็เรียบเรียงสติ
อืม ๆ ครับ
ถ้าคุยกับเขาก็บอกเขาทั้งหมดเล่าเรื่องราวที่ผมเจอให้ให้ฟังอะครับ
ครับ
ว่าผมเจอพี่คนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้
อา อา
พี่พยาบาลเงียบไม่ได้พูดอะไรกับผม
ครับ
แล้วเขาก็ให้ผมถือแอมโมเนียไว้
อืม
ที่ได้แอมโมเนียมันจะเป็นสำลีใช่ไหมแล้วก็เป็นแท่ง
เป็นสำลี ถูก
อ่าให้ผมถือไว้
ครับ
บอกว่าถือไว้นะคะถือดมไว้นะคะเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวจะมีอ่าหัวหน้าพี่หัวหน้าพยาบาลเข้ามาดูอาการนะคะ
ครับ
ผมก็ทำไมต้องดูอาการเออผมแค่
อืม
แล้วเขาก็ไม่พูดอะไรนะครับเขาก็เดินออกไป
ครับ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีพี่
อืม
เป็นน่าจะเป็นหัวหน้าพยาบาลคนนั้นเดินเข้ามาเพราะอายุมากหน่อยนะ
ครับ
เขาเขาถามผมว่าเอ้าเป็นยังไงบ้างฟื้นแล้วเหรอ
อืม อืม
เออฟื้นแล้วเหรอแล้วแล้วเอาอะไรมาดมน่ะ
ครับ
แล้วเอาอะไรมาดมน่ะผมบอกอ๋อแอมโมเนียไงครับ
อาๆ ครับ
พอดีพี่พยาบาลคนนึงครับเขาให้ผมดมไว้แล้วเขาก็ออกไปข้างนอก
อา ครับ อืม
แล้วเหมือนพี่หัวหน้าพยาบาลคนนั้นเขาก็ทำหน้างงๆ
ครับ
เขาบอกว่าอืมไม่มีนะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าพี่เป็นคนพาน้องอ่ะมาห้องนี้เอง
อ้าว
แล้วพี่ก็ออกไปเอาของ
อ้าว อ๋อ คนที่คนที่มาเจอตัวของคุณป๊อปอะ
ใช่ใช่
สลบอยู่ตรงทางเดิน คือพยาบาลคนนี้เหรอ?
ครับคือ ใช่ครับ
เออ
แล้วแล้วผมก็งงผมก็
อา
ไม่นะพี่นี่ไง
อา
พี่แจ็คสิ่งที่ผมถือขึ้นมาเป็น
ครับ
เป็นแค่สำลีที่ไม่ได้ชุบแอมโมเนีย
อืม ครับ
ผมถือให้เขาดูแล้วเขาก็บอกน้องไม่ใช่แล้วเพราะว่าพี่เอาน้องมามาไว้ห้องนี้แล้วพี่ก็ออกไปไม่ถึงหนึ่งนาที
เออ อา ครับ ครับ
พี่เดินไม่ถึงห้านาทีพี่เดินเข้ามาเพราะพี่ไปเอาของ
อา
ผมก็อึ้งสักพักหนึ่ง
อา
จังหวะนั้นโทรศัพท์ผมก็เข้านะครับพี่พอดีแม่ผมโทรมาผมก็เออเล่าให้ฟังว่าผมเป็นลมเจออย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวกลับบ้านมาเล่าให้ฟัง
ๆครับ อา อา ครับ ครับ
พี่พยาบาลก็บอกว่าน้องเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม
เออ
ว่าไปสลบตรงนั้นน่ะทำไมเป็นอะไรถึงสลบตรงนั้นหรือว่าผมผมก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังนะครับว่าผมไปเจอบุรุษพยาบาลคนนี้
เออ ครับ ครับ
พอพี่หัวหน้าพยาบาลเขาฟังนะครับเขาก็เหมือนนิ่งไปแล้วก็เขาหายไป
อา อืม
พักนึงเขาก็เดินมาแล้วเขาก็เอารูปมาให้ดูครับ
ครับ
ว่าคนนี้ใช่ไหม
เออ
บอกเออใช่ครับพี่คนนี้เลยหล่อๆคนนี้เลย
ครับ
แกบอกว่าโอ้โห นี่ไม่รู้ว่าเราโชคร้ายหรือโชคดีเพราะว่า
อืม
พี่คนนี้เขาเสียไปปีนึงแล้วอะครับ
โอ้โฮ ยัง ยังยังยอืม
แล้วแล้วแกบอก
ๆ
ใช่แกบอกว่าไม่ไม่มีใครเจอไม่มีใครเจอนานมากแล้ว
เออ ครับ
แล้วก็ผมผมก็เลยถามว่าเขาเป็นอะไรถึงเสียชีวิต
อา
แกก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนที่เขามีเอ่อเหมือนโรคประจำตัวครับ
ครับ
แล้วเหมือนวันนั้นอากาศร้อน
อา
เขาคงทำเขาเป็นคนขยันมากนะพี่
ครับ
ขยันทำงานมากแล้วแต่ว่ามีโรคประจำตัวทีนี้เขาไปเขาไปเป็นลมสลบอยู่ในลิฟต์อะครับ
อ
แล้ว
ื
แล้วด้วยความที่
ม
ลิฟต์หอลิฟต์กับตึกอาคารนั้นมันเป็นอาคารใหม่อะพี่
ครับ
มันยังไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านนะนะ
อา
ใช่เหมือนเขาก็เสียชีวิตอยู่ในลิฟต์ประมาณหลายชั่วโมงอยู่นะ
ๆ ครับ อา
กว่าจะมีคนไปเจอครับ
ๆ ครับ
แล้วก็พี่เขาบอกว่า พี่คนเนี้ยแกไม่ไม่ใช่ผู้ชายอะพี่เป็นหุ่น
อาๆ
ใช่
ครับ
แล้วแกมีนัดก็คือเขาหล่อครับก็มีคนชอบเยอะอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เป็นที่รักของพี่ๆพยาบาลทุกคนที่นี่แหละเขาก็พูดมาอย่างนี้ใช่
อืม อืมครับ
แกก็บอกว่านี่ไม่รู้ว่า เออไม่มีใครเจอนานแล้วแรกๆที่เขาเสียชีวิตมีคนเจอเยอะเหมือนกัน
ถ้าถามผมนะว่าโชคดีหรือว่าโชคร้าย ผมว่าโชคร้ายอะ เขา เขามาแบบ เออคือเขาไม่ได้มาช่วยอะไร
ครับ
ร เราด้วยนะ เขามาเพราะว่าเขาอาจจะโมโหว่า
ใช่ใช่
สงสัยอะไรนักหนา เออ
ใช่ครับพี่ผมผมยังสงสงสัยว่าแล้วเขามาให้ผมเจอได้ทำไมซึ่ง
เออ ครับ อืมๆ
ผมเป็นคนไม่ไม่ไม่เชื่อเรื่องผีนะพี่ตั้งแต่เด็กๆสมัยเรียนนะแต่ผมผมมาเจอเรื่องนี้ผมก็
ครับ อืม ครับ
พูดไม่ถูกเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
อา คุณ คุณป๊อป อันเนี้ย บุรุษพยาบาลสุดหล่อเนี่ย เรารู้ที่มาที่ไปแล้ว อีกคนหนึ่งอะ
อ่าครับ
พยาบาลน่ะ
พยาบาล
เออ มันเป็นไปได้ไหมว่า
คือ
ระหว่างที่หัวหน้าพยาบาลคนนั้นเขาเอาเรามาพักไว้ที่ห้องนี้ แล้วเขาออกไปเอาของ แน่นอนว่าในโรงพยาบาลมันก็จะมีนางพยาบาลคนอื่น
ครับ
ๆ เดินเข้ามา อะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้ไหม?
อันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนที่
อืม
คือที่ผมไปนอนในห้องในห้องนั้นตอนที่ผมเดินออกมามันมันไม่ใช่
ครับ
มันเป็นห้องเหมือนห้องพัก เหมือนเอาไว้ทำแผลพี่
อืม อืม
แล้วตอนที่เดินออกมาใช่ไหมครับมัน
อืม
มันไม่มีพยาบาลเวรคนอื่นเลยมีมีแต่
ครับ
มีคนที่
อา
อยู่เวรหน้าเคาน์เตอร์หนึ่งคนแล้วก็มีพี่คนเนี้ย
ครับ
ก็คือเวรนั้นมีสองคนเพราะเวลานั้นมันก็เกือบสองทุ่มแล้วไงครับ
อา ๆๆ
ใช่
ครับ
ผมก็พยายามมองหาหรือถามถามคนที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์นะครับว่า
ครับ
อยู่กันสองคนหรือนี่เขาบอกว่าเข้าเวรกันสองคนครับ
อืม
ใช่ครับ
อืม ก็เลยไม่รู้ครับ
แต่ก็ไม่ผมไม่ได้หาคำตอบอะไรเพราะตอนนั้นผม ผมก็เริ่มกลัวแล้วนะแต่ผมก็ไม่
อา
ก็สงสัยจนจนตัวเองก็ลืมเรื่องพี่พยาบาลคนนั้นไปเลย
ครับ อืม
แล้วก็
ผมว่ามา มาโชคดีตอนที่เจอพี่พยาบาลคนนั้นที่เขามาช่วยมากกว่า
อืมครับ
เออ ๆ ครับ
แล้วก็
สองเด้งอืม
เหมือนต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 อนกลับบ้านนะครับที่ที่แม่ผมโทรมานะ
ครับ ครับ
แม่ผมก็ถามว่าเออเป็นอะไรทำไมถึง
อืม
เป็นลมผมเล่าทุกอย่างให้แม่ผมฟังพี่แจ็คเชื่อไหมแกถามผมกลับมาว่า
ครับ อืม
อ่าบุรุษพยาบาลที่เข็นรถเข็นใช่หรือไม่เอ้ยใช่ไหม
ครับครับ
แกบอกว่าเมื่อเมื่อประมาณเดือนเดือนก่อนอ่ะ
อืม
คือแกกับเพื่อนอะนะไปไปเยี่ยมไปเยี่ยมหลานของของเพื่อนแก
ครับ
แล้วแกก็เจอประมาณเพื่อนเพื่อนของแกเจอประมาณประมาณผมเลยคือแต่ว่าเขาไม่ได้มาคือมาให้เห็นเห็นแล้วก็เพื่อนแม่ผมเนี่ยชม
อืม อืม ครับ
เอ่ยปากอุ๊ยหล่อจังเลย
อา
เออพอบอกว่าอุ๊ยหล่อจังเลย
ครับ
พี่บุรุษพยาบาลคนนั้นเขาก็ทำหน้าแบบโกรธมากอะครับ
อา อา ๆ
ใช่แล้วก็แบบพอโกรธมากเพื่อนแม่ผมก็เล่าให้แม่ผมฟังว่าเนี่ยคนอะไรไม่รู้เออหน้าตาดีแต่ว่า
ครับ ครับ อืม
ทำไมเออนิสัยไม่ดีเลยอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเขาเหมือนแม่เล่าให้ฟังว่าเขาเหมือนอยู่ๆแบบเพื่อนแม่ก็ก็กรี๊ดเพราะว่าเห็นอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม เออ ๆ แต่ไม่รู้ว่าเห็นอะไร
ใช่แต่ไม่รู้ว่าเห็นอะไรแม่บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน
เออ ครับ
นั่นแหละครับพี่
เออ นะครับ เพราะว่ามันมีต้นสายปลายเหตุไง คือมีบุรุษพยาบาลคนเนี้ยเขาทำงาน แล้วก็ไปเหมือนกับเป็นลมล้มพับเสียชีวิตในลิฟต์
ครับ
เออ ในระหว่างที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ถูกไหม
ใช่ครับ
เออ โอ้โฮ โรงพยาบาลนะ เออ โรงพยาบาลน่ะคุณผู้ฟัง
อันนี้
คำว่าโรงพยาบาลน่ะ
ครับ
คนมันจะเจอยังไงมันก็เจอ
อันนี้มันตื่นตื่นเต้นนิดนึงที่สายแรก
ไม่เป็นไร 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 เล่า เล่าได้ดีฮะ คุณ คุณป๊อป ขอบคุณมากๆที่
ครับ
ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราชาว The Ghost Radio ได้ฟังกันนะ
ได้ครับพี่
โอเค ครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรอีกโทรมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ
จริงๆมีมีอีกหลายเรื่องแต่ว่าเอาไว้ก่อนก็ได้ครับ
อืม ได้ค่อยๆทยอยมานะ
ได้ครับพี่
โอเค ขอบคุณมากๆเลยครับคุณป๊อป
ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ